สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกม โจมตีทั่วอาทิตย์นะครับผม นี่คือร่างโจมตีครบทั่วอาทิตย์โอ้โห ผมจะปิดสวิตช์เน็ตเลยนะครับเพราะว่า
มาครับผมมาเติมด้วยเยลลี่เส้นสีสีลุงไม่มีเลยนะครับผมแบบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวมันมีโฆษณาขึ้นนะคะโปรแกรมนี้ไม่ใช่เน็ตนะ
มาต่อด้วยเยลลี่หนอนหลากสีนะครับผมมีแต่เยลลี่นะ
ผมปิดเน็ตละแต่มันดูท่ากระตุก นิดหน่อย โจมตี
ต่อด้วยเยลลี่บอลสีสีครับผมเยลลี่อีกแล้ว
เฮ้ยยาเฮ้ยยา โจมตีทั่วทิศกับ อย่างนี้แล้วกัน
หวานเจี๊ยบ
โจมตีทั่วทิศกับสายฟ้าฟ้าแลบดู
มาต่อด้วย M&M นะครับผมมีคัพเค้กสีรุ้งเลย
ความโหดเหี้ยมแข็งแกร่ง สด ตอนนี้ไม่มีใครต่อยกับเราได้แล้วมา
เครื่องดื่ม
Black Hole ผมไม่เคยใช้
ไปแล้วกัน
ที่ black hole ดูดทุกสิ่งทุกอย่าง
สีอะไร
ดูดเข้ามาหาเราแล้วก็แตก Black hole ออนดอย
กินนะจะได้อะไรกินบ้างไปดูกัน
วิ่งหลบหลีกหลบหลีกพวกมัน
เลือกของที่มันผสมหลายสีแล้วกันนะ
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาหาข้าข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้า
ด้วยนะครับผมแล้วก็เยลลี่เส้นหลายสีนะครับส่วนเครื่องดื่มสีรุ้งไม่มีเอาไปไปแล้วกันนะครับผมทั้งหมดนี้
ฮิว พูดจริงนะไม่ต้องใช้ อย่า
ไม่เกิน 90ครับผม
อย่า อย่าไอ้พวกสัตว์ประหลาด
สีสีรุ้งไม่มีเลยนะครับ
หัวใจเก็บ เพิ่มเลือด เรียบร้อยเรามี skill เราเอายิงพิษเหมือนเดิมไหม เอายิงพิษเหมือนเดิมแล้วแหละ แค่ทุกอย่างที่เราจะทำมันจะเปลี่ยนไป skill หลังๆเนี่ยจะเปลี่ยนหมดเกลี้ยงเลย
มาต่อด้วยเยลลี่หนอนหลากสีนะครับผมมีแต่เยลลี่นะ
โจมตีอย่าเข้ามาหาข้าไอ้พวกปรสิตบ้า อย่าเจ้าพวกซอมบี้อย่าเข้ามา
M&M ครับผม
โอ้ย
สีรุ้งเลยต้อง
ป้องกัน ตีฉันเลยตีสิโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บการต่อสู้เลยไม่เพียงพอ งู ช่วยที งูไปลุย งูฆ่าโจมตีมัน กัดมัน ยิงงู โอเคงูออกมาแล้วแต่ใช้ skill งูเรื่อยๆพองูตายหมดเกลี้ยงนะ อีเอางูไปเลยงู งูเต็มหมด
ครับผมมาครับผม
บอกคำเดียวเอาป้องกัน
ไม่มีเลยนะครับผมแบบนี้แล้วกัน
เราไม่เอาอย่างอื่นดีกว่า นอกจากป้องกันเพราะมันมี skill น่าสนใจ
มาต่อ
ตามหัวหน้า นี่นะโจมตีเข้าไป อย่าหิวโอ้ยอย่า ตามเรา อันนี้เลเวลต่อไป
มาต่อด้วย M&M นะครับ
โอเคมาเจอ skill level 2งูเราทุกวันเราจะเจองูแล้ว จะหุ้ย โอ้ยดูความเยอะดูตามอย่างเยอะอ่ะบอกคำเดียว
สีอะไรจัดมาครับ
อย่างเยอะอะเยอะมาก คนเยอะมากดูดิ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  อย่าเข้ามาเจ้าพวกสัตว์ประหลาดอย่า อย่าฉันจะไม่ยอมให้พวก แกตามหลังฉันหรอกไอ้พวกเอเลี่ยนอย่าฉันกลัวแล้วปล่อยฉันไป อย่าเข้ามาเจ้าพวกสัตว์ประหลาดต่างๆข้ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว งู เลเวล2เอาไปเลยเจ้างูมาตัวดีตัวใหญ่ย่าเป็นงูออกมา โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมาแล้วใกล้แล้วตอนนี้เรามีของแล้วใกล้คือบล็อกสู้ไม่ได้อะ ไม่มี skill heal ด้วยโอ้โหอย่างเยอะต้องหลุดให้ได้หลุดจากดงให้ได้ไม่งั้นไม่รอดอะบอกคำเดียวเลยหลุดจากดงไม่ได้แบบตายอย่างเขียดเลยถ้าเป็นอย่างนี้คือแบบ ไม่รอดแน่หูตามมาเป็นขบวนเลย ดูด มันจะให้ดูดได้ อุ้ยอย่า ทำไงดีครับ ไม่รู้แล้วอะไอ้ ยา เฮ้ยยา ยา ถ้าแบบได้ดีครบไปแบบบุกเข้าไปลุยเลยนะ แต่ดีมันน้อยอะเลือดเราเหลือน้อยแล้วอะไม่ไหว ไม่ไหว ยา ยา ฮิว มาฮิวลบยาเข้ามาหาข้าข้าจะไม่ยอมไปของเจ้า โจมตีข้าหรอก เฮ้ยยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา ไปวิ่งวิ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งนะทำให้ถึงเวลาสุดท้าย ว่าเก็บเลือดเต็มแล้วเต็ม มาเพิ่มพลังงู งูของข้า เอาท่ายิงรอบๆได้ไหมเออรอบๆเยี่ยมมากได้ท่าดีสักทีได้อัปเกรดเลเวล2มาพวกแกจะตี อีเน่ อย่าเพราะว่าอัปเกรดพลังสูงสุดทุกอย่างตอนนี้แบบ อีโจมตีได้หมด มา เอาเข้าไป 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 มาเพิ่มพลังจากเลเวล3เป็นเลเวล4ไอเอ็นเนี่ยอัพไปถึงเลเวล9อะบอกตรงพูดจริงนะอัพได้ถึงเลเวล9มาโจมตีวาดฟันฟันฟัน มา โดโดถ้าโจมตีมันต้องวาให้หมด มา
สั่งมาเลยค่ะ 50 ถ้วยถามว่ากินหมดไหมไปดูกันสมาชิกเราวันนี้ก็จะมี 4 คนเหมือนเดิมค่ะ มีแม่มีเพื่อนโม
โจมตีเข้าไปอย่าเข้ามา
แม่กินคนเดียวกันเอาว่าโมอย่าไปยอมตามมาติดๆค่ะจัดไปคำใหญ่เลยพอกินหมดแล้วก็ไป
โจมตีสีม่วงเลยอะไร
ลองทายมาว่าวันนี้
สีนี้ต้องมีสีม่วงด้วย
อย่าไปสองคนเลยค่ะว่าอันนี้เป็นการแข่งขันการกินก๋วยเตี๋ยว3 บาทนะคะใครกินได้เยอะที่สุดก็จะได้รางวัลอันนี้แม่เริ่มเอาจริงแล้วค่ะคือแขนเสื้อขึ้นแล้วตัดภาพไปดูพี่โมสิโอ้โหกินอะไรขนาดนั้นโมก็เริ่มมีอาการอยากจะอ้วกค่ะมาดูกันใครจะเป็นผู้ชนะ
อย่าเข้ามาโจมตีฉันจะว่า หูเป็นกองทัพเลยเหรอเป็นกองทัพเหรอนี่กองทัพเหรอนี่เรียกว่ากองทัพเหรอ
ถ้วยโอ้โหกินเข้าไป
มาฉันเรียกว่าขโมยไป
ผู้ชนะนะคะเจอที่ไฟเบอร์ค่ะจะได้กินแต่ขี้
อย่า วิ่ง อย่าคิดจะบุกมาเอาไป อย่าเอาไป นี่เลเวลนี่ตื่นตื่นตื่นอย่าอะ แกคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บคลิปนี้สั้นนะถ้าอยากให้ทำคลิปนี้อีกกดไลค์จ้ากดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบายจ้าจุ๊บ